สวัสดีครับ จองแม่งแปร Riders นะครับผม เมื่อวานล้างรถใช่ไหมวันก่อนล้างรถแล้วก็ล้างโซ่ด้วยล้างเองนะแต่ว่าไม่ได้เคลือบโซ่ เดี๋ยวพาไปเคลือบโซ่สักหน่อย ร้านประจำร้านนี้แหละ bikeboyshop ตั้งโซ่เคลือบโซ่ซะหน่อย ล้างโซ่แล้วไม่ได้เคลือบมันก็รู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็เลย ขี่แล้วมันไม่มั่นใจ บวกกับโซ่ผมมันเริ่มข้อตายอีกแล้วข้อสองข้อแล้วมั้ง โซ่ใช้เปลืองปีละเส้นเลย ปีละชุดเลย เดี๋ยวรอบนี้ <laughs> ฝืนๆหน่อยไม่มีบัตเจ็ตเลย ไม่มีงบเปลี่ยนโซ่เลย พอดียังทันอยู่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวร้านเปิดไหมเนี่ย เอาไหนแล้ว อย่าลืมช่างงั้น ถึงแล้ว bikeboyshop แกอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย เปิดไหมเนี่ย เปิดป่ะ เปิดป่ะ ล้างโซ่ตั้งโซ่ เคลือบโซ่ร้อยอย่างเงี้ย ล้างโซ่มาเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้เคลือบก็เลย ตั้งโซ่ด้วยนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยทุกคน100 บาท เอาเมื่อกี้สเปรย์ขาตั้งกันด้วยเหรอ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก เรียบร้อยทุกคน ร้านประจำกัน คือเราไม่มีเครื่องมืออยู่บ้านนะ และบวกกับช่างทำให้ก็100 เดียว100 เดียวคุ้มค่ากว่า คุ้มค่ากว่า100 เดียวคุ้มค่ากว่า ลักไก่ได้ไหม ลักไก่ทันอยู่ ขอโทษนะทุกคนลักไก่ โอเคตั้งโซ่ล้างโซ่เคลือบโซ่100 บาท ดีกว่าทำเอง เมื่อวานก่อนล้างรถและล้างโซ่ไงแล้วก็เลย ไม่ได้เคลือบก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่ โซ่ก็เริ่มตายอีกแล้วทุกคน ก็ เสียเงินอีกแล้วมั้งนี่ โซ่กินเยอะใช้โซ่เปลืองเปลือง ปีละชุดเลย หวังว่าคงไม่เจอฝนนะ อุตส่าห์ล้างโซ่มา ผ้าเบรกหลังก็เริ่มหมดอีกแล้ว โอเคทุกคนก็คลิปนี้แค่ พามา ตั้งโซ่ล้างโซ่นะครับทุกคนนะ ไม่มีอะไร แนะนำร้านด้วยร้านก็อยู่ตรงบางนาตราดกม.2ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลนะทุกคนนะ บริการดีคุยดีแนะนำดี ก็ตั้งโซ่ล้างโซ่ก็ใครขี้เกียจทำเองก็ มาได้นะ100 บาท เคลือบโซ่ให้ด้วยตั้งโซ่ให้ด้วย เห็นเมื่อกี้เห็นเขาใช้ของจอมไทยนะ น้ำยาของจอมไทยทั้งชุดเลย ทั้งน้ำยาล้างแล้วก็ น้ำยาเคลือบโซ่ ก็ดีกว่าทำเองอยู่บ้าน เครื่องมือก็ครบกว่า โอเคขอบคุณและสวัสดีครับผม